ก็พาดูนี่ด้านหลังบ้าน ที่เส้นทาง ได้นะคะ จริงๆมันก็ไม่ตรงนะ มันก็ไม่ใช่สามเหลี่ยมตรงถนนตรง ต้นไม้ต้นนั้นน่าอร่อยนะคะ เรานั่งรถสองแถวกันไปท่าเรือค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงมาถึงแล้วค่ะ มาถึงเกาะเสม็ดแล้วค่ะ เราจะไป ไปค่ะ บ้านต่อกะ เป็นลักษณะนี้แหละค่ะ แต่ว่าตรงนี้บ่แมนนะคะ ตรงนี้ ตรงนี้ไม่ใช่ ตอนแรกต่อว่าสิซื้อเอาตรงนี้อยู่ค่ะ แต่ว่าเปลี่ยนใจบ่ซื้อนะคะ เพราะว่ามันหน่อย มันเป็นสามเหลี่ยม มันเป็นสามเหลี่ยมต่อก็เลยเอาแค่มุมนี้เนาะค่ะ หลังตรงนี้แล้วนี่ก็เส้นทางรอบๆหมู่บ้านค่ะ ตรงนี้ต่อบ่เคยย่างไปค่ะ ไม่เคยเดินไป ไม่รู้ไปตรงไหนนะคะ ตรงนี้อาจจะสุดซอยหรือว่าไปตรงไหนก็ไม่รู้ แต่มุมตรงนี้เป็นเส้นทางหมู่บ้านของต้อค่ะ แล้วก็เส้นบ้านของต้อก็จะ มาตรงนี้ได้ มาตรงนี้ได้นะคะ เข้ามาตรงนี้จะเป็นสี่แยกแล้วก็ จะวนมาตรงนี้นะคะ แล้วก็จะรอบถนนรอบไปหมู่หลังบ้านอีกทีหนึ่ง บ้านตรงนั้นที่เป็นต้นมะยมนะคะ ที่เขาดูแลบ้านให้ต้อค่ะ ตอนนี้เขาไม่อยู่ค่ะ นี่ก็พาดูรอบๆ รอบหลังบ้านนะคะ ทุกคน นี่สมัยก่อนตรงนี้หลังบ้านต้อตรงนี้นะคะ ตรงที่รถเขาจอดเนี่ยจะเป็นต้นธูปไปหมดเลย พอเป็นต้นธูปต้อก็มาจ้างให้เขาเอาออกนะคะ ถางออกแล้วก็เทปูนราดนะคะ ต้อพาดูนี่ด้านหลังบ้าน ที่เส้นทางรอบบ้านหลังบ้านค่ะ บ้านหลังนี้ก็จะเป็นนายทหารอีกคนนึงนะคะ ที่เขาดูบ้านให้ต้อค่ะ คือบ้านหลังนี้ค่ะเขาดูบ้านให้ต้อ นี่ฝั่งหลังบ้านนะคะ นี่ฝั่งหลังบ้านก็กว้างอยู่นะคะ เก้าสิบ ตารางวาก็ซื้อได้ถือว่าซื้อได้ถูกมาก อ่ะ ตรงที่รถจอดสังเกตนะคะ เพราะว่าต้อเทปูนรอบบ้านตรงนี้เมื่อก่อนจะเป็นต้นธูป นะคะ เพื่อนบ้านไม่อยู่ค่ะ เพื่อนบ้านเขาไม่อยู่เพราะว่าแม่เขาเสียนะคะ เขากลับไปบ้านดูแลแม่ที่คนดูแลบ้านให้ต้อ นี่ค่ะ ก็มีคนมาซื้อที่ตรงนี้แล้วก็ดีไปนะคะ เพราะว่ามันเล็กมันเป็นสามเหลี่ยมต้อไม่อยากได้เท่าไหร่นะคะ จริงๆมันก็ไม่ตรงนะ มันก็ไม่ใช่สามเหลี่ยมตรงถนนตรงเข้ามา มันถนนตรงเข้ามาก็เป็นอีกแบบหนึ่งนะคะ มันก็แค่วนตรงนี้ ต้นไม้ต้นนั้นน่าท่าทางจะคุมไปที่หลังคาโต้ จนใบไม้มันร่วงใส่ แล้วก็มันเป็นอ่า รางน้ำมันรั่วนะคะ มันตัน เพราะว่าเขาไม่ได้ดูตรงรางน้ำให้ต้อนะคะ หลังคาก็ว่าจะเปลี่ยนแต่มันก็ใช้ตังค์เยอะนะคะ เพราะว่าจะแต่เพื่อนบ้านที่เขาดูแลบ้านให้ต้อเขาบอกว่า ให้ล้างออกแล้วก็ทาสีใหม่มันก็ อาการหนักเหมือนกันนะคะ ช่วงนี้ต้อก็ใช้เงินเยอะนะคะ นี่ค่ะทางก็จะ ทางก็ที่หลังรถโค้งๆไปตึก ตรงนั้นก็จะเป็นถนนออกออกไปถนนอีกเส้นทางหนึ่งที่ต้อเลี้ยวเข้ามา นี่ก็คือให้ดูบริเวณรอบๆหมู่บ้านที่ต้ออยู่นะคะ ก็จะเป็นนายทหารนะคะ ส่วนเป็นบ้านหลังส่วนมาก ติดกับต้อก็เป็นนายทหารข้างหน้าก็เป็นนายทหารนะคะ ค่ะวันนี้เราก็ พาดูรอบบ้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะเดินทางไป พาลูกๆไปเที่ยวต่อที่เกาะเสม็ดนะคะ ทุกคนไปเที่ยวกับต้อนะคะ รถมารับแล้วค่ะ รถหลานชายมารับแล้วค่ะ รถบรรทุกหลายเนาะ
บ้านเพ
ตอนนี้เรากำลังเดินทางไป เกาะเสม็ดค่ะ เส้นทางตรงนี้ก็คือแถว บ้านเพนะคะ แถบนี้ค่ะ รถบรรทุกเยอะมากค่ะทุกคนนี่รถบรรทุกไทยค่ะ รถแก่หินด้วย ให้ดูรถบรรทุก รถบรรทุกสมัยเก่าค่ะ สมัยที่ต้อเป็นเด็กน้อยต้อก็เบิ่งเพิ่นแก่หินแก่ทรายจั่งซี้ล่ะเนาะจ้ะโอ้ยต้นผักเกษตรหลายคักแท้เส้นทางนี้เรากำลังเดินทางนะคะ
มีบ่
ฮะ
มีหม้องเอาตังออก
มีบ่อึดดอกท่องเที่ยวที่ท่องเที่ยวเนาะลูก อันนี้เพิ่นก็กำลังสร้างใหม่ตัวเนี่ยป๊าดจังสวยเลย ก็เส้นทางนี้ที่เราไปไอ้นั่น ที่เราไปเกาะช้างกัน
เข้าตัวเมืองระยองครับ
อ่าเห็นกินจั่งซั้นก็มีแรงใจ
จันทบุรีนั่นแหละครับ ตรงไปนี่อย่างเดียว
ตอนนี้ก็มาถึงท่าเรือแล้วนะคะ มาถึงท่าเรืออ่าที่เราจะข้ามเรือไปเกาะเกาะเสม็ดแล้วค่ะ ตอนนี้ค่ะ นี่ก็คือระยองนะคะ ทุกคนระยองเราจะข้ามเรือไปเที่ยวเกาะเสม็ดกันให้ทุกคนไปเที่ยวน้ำต้อนะคะมื้อนี้ค่ะ ไปเที่ยวเกาะระยองน้ำต้อนะคะเกาะเสม็ดน้ำต้อค่ะ ตอนนี้กำลังรอเรือขึ้น รอเรือเข้าข้ามไปในเกาะเสม็ดนะคะ ทุกคนมาเที่ยวน้ำต้อเด้อพี่น้องค่ะตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปเกาะเสม็ดกันค่ะ ไปท่องเที่ยวกันนะคะ เราไปท่องเที่ยวกันค่ะ อยู่แต่บ้านมันจะเหงานะคะ อยู่แต่บ้านจะเหงาก็ไปเที่ยวด้วยกันนะคะจ๋อโอเคค่ะมาแล้วค่ะตอนนี้อ้าวทำไมมีรถรถจะพาไปส่งเรือเหรอโอเคค่ะ เราไปกันค่ะทุกคน แปลกเนาะขึ้นรถไปนั่งนั่งไปท่าเรือนะคะ ขึ้นรถไปไปท่าเรือค่ะ เรานั่งรถสองแถวกันไปท่าเรือค่ะ
Incroyable, faut garder ton, ton chapeau, quoi.
Ouais,
C'est une belle performance.
ouais, ouais, c'est pas mal, ouais.
กำลังขึ้นเรือกันค่ะ เราขึ้นมาข้างบนเรือค่ะ เราเรามาข้างบน ฮะ
นี่ใส่เหมือนหนูเลย
ยกดอมยกดอม ยกเยดอมดูความมาบอล่า
น่าเป็นตาย้านบ่
ฮะ หน้าน้องหงอะ
แม่
หน้าแม่หน้าแม่เป็นตาย่านเตะใส่มามาเบิ่งแน่เดี๋ยวบาเถอะเว้ย หน้าแม่สวยออก มันไม่สวยเหรอลูก เฮ้ยสวยจะตาย แม่สวยออกหาว่าแม่นาเป็นตาย่านพนาค่ะเอ้ย กำลังขึ้นเรือกัน ตอนนี้ก็มาถึงมาถึงแล้วค่ะ มาถึงเกาะเสม็ดแล้วค่ะ เราจะไปข้างในกันไปเที่ยวเกาะเสม็ดข้างในกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ คือสัญลักษณ์ของเกาะเสม็ดของเรานะคะ นี่ก็คือ อ่าคุณแม่ยักษ์นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้อกับบ่ฮู้นะจ๊ะพี่น้องก็คือ สัญลักษณ์นะคะ เกาะเสม็ดของเรา ค่ะ ตอนนี้เราก็มาถึงเกาะเสม็ดเรียบร้อยแล้วปันนี้เฮาก็สิพากันเดินไปนี่นะคะไป หาที่พักก่อนเนาะค่ะ เราไปเดินหาที่พักก่อนนะคะ ทุกคน ไปด้วยกันค่ะมันนี่ค่ะ ช่วงนี้เราจะเป็นช่วงท่องเที่ยวกันครอบครัวนะคะ ท่องเที่ยวครอบครัวกันค่ะ ถึงที่นี่เราก็ต้องมา อ่า จ่ายค่า บัตรเข้าไปข้างในอีกนะคะ ทุกคน รู้สึกว่าจะจ่ายค่าบัตรเข้าไปข้างในอีกหรือเปล่าเมื่อก่อนโอ้เมื่อก่อนเราขึ้นตรงนู้นเราก็จ่ายค่าบัตรเข้าไปข้างในอีกยี่สิบบาทนะคะ แต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เราจะต้องจ่ายค่าบัตรไหมต้อก็ไม่รู้นะคะ เรารอคิวเข้าไปค่ะ ไม่ทราบว่าได้จ่ายไหม Vi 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 måste betala eller
Jag vet inte, jag har ingen aning.
ค่ะ เราก็ได้บัตรเข้าไปข้างในแล้วนะคะ แต่เราต้องไปจ่ายตั๋วข้างในนะคะ คนละ อ่ามีชาวต่างชาติก็ไม่ได้ดูนะคะ ผู้ใหญ่ก็มีอีกราคาหนึ่งเด็กก็มีอีกราคาหนึ่ง ก็ยังไม่ทราบเลยค่ะว่าราคาเท่าไหร่ต้องลืมดูค่ะ เดี๋ยวจะไปดูให้จะไปทำให้ดูแล้วชำระค่าธรรมเนียมตรงนั้นนะคะ เราจะต้องไปจ่ายตรงนั้นค่ะ ค่าธรรมเนียม นะคะ นี่เรามาถึงแล้วค่ะ เข้ามาข้างในเราจะต้องเสียบัตรนะคะ เสียบัตรแล้วก็เอ่อเราจะมีรถสองแถวค่ะ มีรถสองแถวคอยรับลูกค้าที่จะเดินเข้าไปข้างในนะคะ มีถ้าอยู่โรงแรมในก็จะมีรถสองแถวรับลูกค้าไปนะคะ แต่ถ้าเราหาโรงแรมใกล้ ๆ ก็จะไม่ไม่จำเป็นต้องนั่งรถนะคะ ไม่จำเป็นต้องนั่งรถนี่คือข้างในของเอ่อ จะมีเซเว่นด้วยค่ะ จะมีเซเว่น เราเดินไปนู่นเลยที่รัก Vi går dit อืม ไปค่ะ เราไปหาโรงแรมนอนกันวันนี้ค่ะ เราหาโรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ค่อยไป เออ นี่คือเส้นทางที่เราจะเดินเข้าไปใกล้ๆชายหาดไปหาห้องพักที่เคยไปอยู่นะคะ ไม่รู้จะว่างหรือเปล่า แต่ก็ต้องลองเสี่ยงดูนะคะ ทุกคน ตอนนี้เราก็ได้โรงแรมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อยู่ชั้นสาม ห้องละพันนะคะ เราจะอยู่ที่นี่สามคืนค่ะ ตรงนี้ค่ะ ห้องตรงนี้จะติดติดกับประตูติดกับประตูเข้าที่ อ่า ตรงนี้จะติดประตูเข้าที่ไอในในในสวนข้ามไปในอ่า ชายหาดเลยนะคะ ตรงนี้ค่ะ ห้องนี้ห้องละพันก็โอเคนะคะต้อเคยมาพักอยู่ตรงนี้ แต่จะไม่มีลิฟต์นะคะ มีแต่บันไดขึ้นไปค่ะ ตอนนี้ก็มาถึงมาถึงแล้วค่ะ มาถึงเกาะเสม็ดแล้วค่ะ เราจะไปข้างในกันไปเที่ยวเกาะเสม็ดข้างในกันนะคะ ตรงนี้ค่ะ คือสัญลักษณ์ของเกาะเสม็ดของเรานะคะ นี่ก็คือ อ่าคุณแม่ยักษ์นะคะ ค่ะเขาเรียกว่าอะไรนะ ต้อกับบ่ฮู้นะจ๊ะพี่น้องก็คือ สัญลักษณ์นะคะ เกาะเสม็ดของเรา